พบยาบ้านะครับ พบยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจนับจำนวนเม็ดอีกทีหนึ่งนะครับ
เอ้ยไอ้ นมหมดยังวะ ฮะ ฮะ
ป้าไปเอาอีกเอาไว้มองไหนป้าไปเอาลูกผู้ใส่
อ่า
ไปลูกไป
เร็ว
ป้าไปหยิบยายเสีย ลูกป้าไปเอาอีก
เดี๋ยวมันยังห่วงอย่าอยู่กัน
ลูกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแยกแม่ออกกันนะแยกแม่ออกกัน
เอาคุณแม่เชิญก่อนครับมา
ลูกป้าไปเอาของ ถ่ายรูปบันทึกภาพนิ่งไว้ด้วยนะครับ
รับทราบตามหมายก่อนเนาะ
เดี๋ยวนี้
ลูกชายก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ข้างไว้ก่อน
ถ่ายรูปบันทึกภาพนิ่งไว้หน่อยครับ
มีการบันทึกภาพหมดนะทั้งวิดีโอทั้งอะไรเดี๋ยวลูกชายก็เป็นประโยชน์กับตัวลูกชายด้วย
ไป
ชั้นศาล
ผ้าไอ้หยิบเอาของเด้อ มีหมอมีอะไรที่บ้านมีไส้ อยู่ใส่เอา อยู่ใส่แน่